Gossip with Mom ขอต้อนรับคุณแม่แพรวพันธ์พี่เคทและน้องเทเลอร์ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะอ้าวเดี๋ยวต้องถามนิดนึงว่าพี่เคทห่างหายจากวงการบันเทิงไทยไปแบบนานมาก
กี่ปีแล้วลูกเคสประมาณกี่ปี
เอ่อก็เท่าๆกับอายุของลูกอะค่ะประมาณเจ็ดปี
อ๋อเจ็ด
โอ
เกือบแปดปีแล้ว
ปี
้
ค่ะ
ทำไมอะคะทำไมถึงยอมทิ้งงาน ซึ่งต้องบอกว่างานพี่เคทนี่เป็นงานที่กำลังรุ่งโรจน์มาก
ใช่
ค่ะก็อยู่ในวงการตั้งแต่อายุ สิบเอ็ด นะคะก็
ค่ะ
ตอนที่อ่ากลับมา แอล เอ ก็ ยี่สิบเอ็ดแล้วก็เกือบสิบปี
ค่ะ อ๋อเกือบสิบปี
ก็คิดว่าอยากจะให้ลูกอยู่ที่นี่โตที่นี่เหมือนกับเหมือนกับเคส
อ๋อ
ค่ะก็เลยอยู่ที่นี่
แต่แต่คุณแม่ต้องทิ้งเงินมหาศาลเลยนะคะนับไม่ถ้วนเลยนะเพราะว่าใครๆก็รู้ใช่ไหมว่าอย่างน้องเนี่ยเคยเป็นแบบนักร้องแบบโอ้โห
ใช่ อืม แล้วไปโด่งดังนอกจากเมืองไทยยังไปญี่ปุ่นด้วยจริง
เบอร์แรกๆอ่ะของเมืองไทยอ่ะ ใช่ โอ้โหแล้วแบบตัดใจเลยค่ะคุณแม่
ค่ะ ก็อยากให้เขามีความสุขค่ะ
ทำใจเก่งนะคะแม่เนี่ยเลี้ยงน้องแบบสไตล์ยังไงคะ
ก็แบบคนที่นี่อะค่ะ ให้ช่วยตัวเองให้
อ๋อ ให้น้องช่วยตัวเองเลย
ค่ะช่วยตัวเองตลอดค่ะ
เคสก็ต้องเป็นเด็กรับผิดชอบมันตั้งแต่เด็กเลยใช่ไหมคะ
ก็ตั้งแต่เด็กค่ะแต่ว่าก็มีมีคุณแม่อยู่ข้างๆตลอดก็ไม่ไม่ไม่เชิงกับว่าแม่บอกว่าเออ
นี่ ไม่เคยห่างกัน
ต้องไปทำของตัวเองอะไรเงี้ยแม่ช่วยตลอดตั้งถึงตอน
อ่า
อืม
นี้ก็ยังช่วยกับลูกช่วยกับงานทุกอย่าง
อ๋อ
อืม
เหมือนเป็นเพื่อนกันเป็นนักธุรกิจด้วยกันเป็นแม่ลูกด้วยกัน
ค่ะ เป็น partner นะคะแล้วต้องบอกว่าพอมาที่เนี่ย
partner ใช่ค่ะ
ถึงแม้ว่าจะห่างจากวงการบันเทิงไทยมา พี่เคทก็ยังโด่งดังมากกับการเป็นครูสอนโยคะ ซึ่งมีคลิปใน YouTube นี่คนวิวเยอะมาก
ค่ะ
ยังไงเป็นยังไงมายังไงถึงมาเป็นครูได้คะพี่เคท
อ่าก็ก็รักโยคะมากเลยค่ะเพราะว่าตอนเด็กๆก็จะจะถูกคนว่าว่าอ้วนบ้างว่า
ค่ะ อ๋อ
แขนใหญ่ต้องทำแขนแบบนี้ถึงจะได้ผอมต้อง
เอ้ยต้องเอียง
อ๋อเอียง
อย่างนี้ก็เลย uh, it got to my head อยู่ในหัวว่าร่างกายไม่สวย
ค่ะ